เื่อเรากล่าวคำบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้วคอยเราทุกคนนั่งหลับตาเจริญสม,มาธิภาวนากันแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งนนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะซึ่งอยู่ในกลางท้อง,องเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ อย่างเบาเบาสบายสบายต้องเบาเบานะจ๊ะสบายสบายไอ้ใจใสใสใจเย็นเย็นคือถ้าใจเราหยุดนิ่งในสนิทมันจะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายในแล้วกระดองทำเกิดขึ้นมา เห็นดวงใสๆเห็นกายในกายซ้อนๆกันอยู่เจนกายมันละเอียดกายทิพย์กายรูปภพกายรูปภพะจะซ้อนๆกันหลุดไปทีละกายทีละกายกระทั่งถึงกายธรรมที่มีลักษณะ องค์พระที่สวยงามมากเกตดักบัวตูมปางสมาธิกายภายในจะนั่งสมาธิทุกกายนะจ๊ะพอหยุดนิ่งก็จะเข้าถึงอย่างนี้ละองค์พระใสๆถ้าเานิ่งต่อไปก็จะเห็นองค์พระในองค์พระเนะี่ย ไปเรื่อยๆไปเองนะจ๊ะจะเป็นพระแก้วใสๆคือกายจะเป็นแก้วล้วนๆใสเหมือนกับเพชรยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะคณสิบเท่าร้อยเท่าวันเท่าก็ะทั่งนับไม่ท้วนเลยจะใสๆ องพระยะโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่สำหรับผู้มาใหม่ที่ใจยังหยุดนิ่งไม่สนิทก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเราทำใจให้เป็นสุขสงบเย็นอิงกลีงนิ่งๆนุ่มๆมเราก็ทำความรู้สึกไปก่อน เมื่อเรายัางไม่เข้าถึงนะจ๊ะทำความรู้สึกว่าตัวเราขยายใหญ่เต็มห้องเต็มสภาธรรมกายสากลเต็มวัดล้ใหญ่ไปเรื่อยๆเท่าที่เราจะทำได้ ทำความรู้สึกได้นะจ๊ะจนสุดขอฟ้าเลยทำความรู้สึกอย่างนั้นไปก่อนใจจะได้นิ่งนุ่มอยู่ภายใน,ในเลยนิ่งเฉยๆตรงกลางกายนะจ๊ะส่วนภูดที่เข้าใจหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่งแล้วเนะี่ยเห็นแสงสว่างเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระ ก็หยุดนิ่งไปตามสภาวะธรรมที่เราเข้าถึงนะจ๊ะนิ่งไปเลยยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งเลยดวงธรรมยิ่งใสสว่างกายภายในยิ่งใสสว่างองค์พระก็ยิ่งใสสว่างไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกน้อมเอาอเครื่องไทยธรรมนะจ๊ะดอกไม้ทเทียนอาหารหวานข้าวที้ตั้งอยู่ข้างหน้าเราอเนี้ยนึกน้อมเอาอไว้ตรงกลางกายจุดที่สบายที่มีความสุขทำมาใหม่ยังทาไม่เป็นก็นึกน้อมเอาอภาพ เรื่องทายาทธรรมอาารันว้อนกา,าอยู่ในกลางจุดที่สบายของเราก่อนนะจ๊ะถ้าพุทธิธรรมเป็นแล้วอง,ง่ายมันก็จะเห็นเครื่องทายาทธรรมเท่าที่ความละเอียดของเราเข้าถึงเช่นเห็นดวงชัดแค่ไหนก็จะเห็นทายาทธรมชัดขนาดนั้นเห็นกายภายในชัดแค่ไหนเห็นทายาทธรรม ชัดขนาดนั้นจ๊ะเดเห็นองค์พระได้ชัดใสสว่างเครื่องไทยธรรมอาหารหวานขาวดอกไม้ทุกเตียน่ะก็จะชัดใสสว่างเมือนกันอยู่ในกลางถ้ากลางองค์พระโตใหญ่ขึ้น ทายธรรมก็จะขยายตามส่วนไหมใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่ง,ง,งดิ่งเข้าไปเรื่อยกลางองค์พระในองค์พระไปเรื่อยๆการบูชาข้าวพระก็คือการนำเครื่องทยธรรมซึ่งเป็นของหยาบนี่นะจ๊ะดอกไม้ถูกเทียนอาหารหวานข้าวที่ตั้งอยู่ขังา,างหน้าพกเราหน้าองค์ระประทาน อมากลั่นให้ละเอียดให้บริสุทธิ์เท่ากับสภาวะธรรมจนทั้งละเอียดถึงกายธรรมในอายตนานิปนจงกันน้อมเอาทจยธรรมนี้ไปถวายเป็นพุทธบูชาแดบพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอรหันต์ทั้งหลาย ท่านดับขันธบ,บริิพานานมาแล้วเนี่ยดับทุกขันถอดทุกกายออกเหลือกายทำอรหัตผลเป็นต้นนาจากักยี่สิบฟาสูงยี่สิบฟาใสบริสุทธ์ตกโูนเข้าไปสู่อายนานนิพพานสวยบรลมสุขได้หยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายในไม่ถอนถอย นับพระองค์ไม่ท้วนเลยเต็ไมไปหมดท่านจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราทั้งหลายซึ่งผู้ที่จะทำาายอย่างนี้ได้ต้องคล่องแล้วเจียวจานในวิชาธรรมกายอย่างจะนับจะประมาณมีได้ดังนั้นเมื่อเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นก็ต้งกลาบปรารถนา มหาปูชิยาจารย์ทุกท่านมีพระเดชคุลหลวงปู่และผู้ปราบมรนมารัตนบัติกาอจารย์กนุกยูมมารัตนบัติกาต้องสุขสำแดงปันที่ท่านครองข่าวเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายแตั้งแต่สมัยยังเป็นมนุษย์เมื่อไปอยู่บนสวรรค์ยันดุสิตในวงบุญพิเศษแล้วเนี่ย กายท่านก็ปรับสภาว่าเป็นสมณะเทวบุตรเป็นพระใสรดงามมากทีเดียวเราต้องไปกราบพระราตนาท่านให้อรกรบวิชาตามกายน้อมน,นำดอกไม้ตูบเทียนอาหารหวานข้าวนี้ไปถวายเป็นพุทธบูชา ต่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายดังกล่าวนี้จะที่มีอยู่ในอายะตานิพพานนับประสงค์ไถพระองค์ไม่ท้วนนั่งสงบนิ่งลงอยู่ในอายะตานิพพานไม่มีอะไรกำบังในอายะตานิพพานนถ้าเป็นภาษาพันธุพุทธเจ้าก็จะมีพระสาวก ปลอมหลอบถ้าเป็นวัปเจทธิจ้าก็ไม่มีพระสาวกแต่ล้วนเป็นกายตามทั้งสิ้นต่างแต่ขนาดและพรัชสมีที่บารมีสร้างมาไม่เท่ากันนี่นะจ๊ะท่านอยู่ตรงนั้นแหละนับไม่ทั่วเลยนับอะสงไขไพระองค์ไม่ทั่ว พราลัตนาหมาพุชิจาทุกท่านซึ่งท่านขออยู่แล้วรวบเอาเราเข้าไปเลยประกาศวิชาธรรมากายแวบไปเลยเพรากายของท่านกายธรมท่านละเอียดบริสุทธ์โตใหญ่กายท่านใหญ่ใหญ่ใหญ่หญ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 มากมาก องค์พระใสถ้าเราละเอียดตามได้เราจะเห็นองค์พระเนี่ยองพระซ้อนซ้อนซ้อนอนอ,น,นอยู่มากมายทีเดียวถ้าก็น้อมนำไปถวายให้เป็นพุทธบูชาบุญก็เกิดขึ้นกับพวกเราซึ่งเป็นเจ้าของไตรยธรรมนี้อย่างจะนับจะประมาณไม่ได้เป็นอสงไขยอัปปมานัง เป็นบุญพิเศษสำหรับผู้ที่มีมโนปณิตาจะไปสู่ที่สุดแห่งดาคือทั้งฝ่ายภาคปราบก็จะได้บุญพิเศษนี้แล้วท่านก็ทับทวยไปเลยเลยแล้วก็เอาบุญนี้เนี่ยมาเชื่อมติดทุกกายของเราเลย สายทานแห่งบุญและบุญญาบิสันทานก็เกิดขึ้นใสบริสุทธิ์มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดกลางกายของเราทุกกายเลยแล้วท่านก็รัตนาปนิพานเอาบุญนี้เชื่อมสายสมบัติติดกลางกายเราเชื่อมบุญเชื่อมบารมี เอาบญน,นี้ไปแก้วิบากรรมวิบากมาอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตไอ้นักเป็นเมาบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีติดตามตัวไปทุกพบทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งน้ำจะได้มีรูปสมบัติงามแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีเป็นน,าน,านันนอมีทรัพย์สมบัติมากมายเอไว้สร้างมหาทานบารมีมีคุณสมบัติแตกฉานในธรรมท,ทั้งหลายตั้งลาภยศเสร้นุกมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ให้อรึกชาติได้เห็นนามะก็ต้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบาร,รมีเลื่อยไปอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้สร้างกันตั้งแต่เกิดเรื่อยไปเลยเหมือนพระเวสสันดรสร้างกันตั้งแต่เกิดนั่นจึงกระทั่งหมดอายุไขใ่ให้ผังนี้ติดไปทุกภพทุกชาติตรากระทั่งถึงที่สุดรรมวิบากกรรมตาม่างๆวิบาปมารก,กับบุญเนี่ยไปตัดรอน ไปเรื่อยๆปัจจุบันาชาติกำลังสร้างบารมีอยู่ก็ให้มีสายสมบัติมาเชื่อมชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประกอบธุรกิจการงานก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานซื้อง,ง่ายขายคล่องกำลังงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจนบะุุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้หมดนี่หมดเินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีไอ้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอ,อบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกคนภายคนพานไกลห่หางไกลมัดติดนักปราชญ์ก็ให้เข้าใกล้ไอ้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ทางโลกทางธรรมทางธรรมก็ให้ได้บรรลุธรรมกาย อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้เป็นต้นสว่วนเราเป็นเจ้าของบุญเนี่ยใจก็ต้องหยุดนิ่งนิ่งนุ่มๆนุ่มอธิษฐานจิตตอนที่บุญกำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะจ๊ะไอ้ใจนิ่งนิ่งละธิานจิตเรื่อยไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้โลกกลันจิตกลันใจให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ให้หยุดให้นิ่งไปเรื่อยๆในขณะที่มหาปุนญาจารย์กำลังคมบุญให้กับพวกเราเนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ